ในการรับสลากไปจำหน่ายครับ
และหมายเลข0เจ้าหน้าที่ได้แสดงลูกบอลหมายเลขเป็นที่ครบถ้วนถูกต้องทุกหลักแล้วนะคะ จากนั้นจะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกันอีกครั้งค่ะ ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะนำลูกยางหมายเลขประจำหลักอุปกรณ์ออกรางวัล หลักที่1หลักที่2หลักที่3หลักที่4หลักที่5และหลักที่6เข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม จากนั้นเจ้าหน้าที่จะหมุนภาชนะให้ลูกยางหมายเลขคละกัน เพื่อให้ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาครั้งละ1หลักค่ะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า3ตัว2ครั้ง เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1 ที่ 3หลักที่
สวัสดีครับ FC ลุงป่องมงคลโคราชครับ หวยกำลังจะออกนะครับ
6ออกรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่1 โดยเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน
กำลังจับหมายเลข ผู้ที่จะไป
เมื่อท่านประธานกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้ว
เขาเรียกว่า
จะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการออกรางวัลยกคันยก
ไปจับลูกบอลที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับจะเป็นคนหมุนให้ตามหลัก
เปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงที่รองรับด้านหน้า และเจ้าหน้าที่จะนำลูกบอลที่ได้มาตรวจตราทึบแสงเพื่อแสดงหมายเลขต่อไปค่ะ
หลักก็จะมีหลักหน่วยไปถึงหลักแสนคือ 6 หลัก 6ตัวได้เลยครับ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่ 1
นะครับ ดูนะครับ รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ปิวหมดครับตอนนี้ ปิวหมดต้องเอาไว้ข้างล่างเหมือนเดิมก้มหยิบก้มหยิบ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออกครับ ลุ้นไปด้วยกันแล้วกันนะครับ
1 2 2 1 2 2 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่
122นะครับหาม 122 2มาเลยครับ2 มาเลย
1 เลขที่ออก
เกริ่นก่อนนะครับก่อนที่หวยจะออกนะครับ
1 2 2
ผมก็มีสูตรทำเหมือนกันนะครับ ผมบอกไปแล้วนะครับบอกว่างวดนี้ต้องมี2ใครไม่มี2 ถือว่าผิด
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
หมายถึงเลขท้าย 3ตัวรางวัลที่ 1นะครับเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1 นะ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
ต้องมี2 เท่านั้นไม่มี 2 ไม่ถูกนะครับไม่ถูกนะครับ มาแล้วอันดับแรกเลย122เลยครับแล้วจากกาฬสินธุ์นู่นเขาบอกว่าให้ 5ให้5นะครับ3ตัวเขาให้175คอยดูใครจะเข้าไม่เข้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5 อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4
ดูกัน สูตรของผมก็มี เอาเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1มาบวกกันนะครับ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
คือมาจากหลักร้อย
6 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4 หลักที่ 5หลักที่
บวกด้วยหลักหน่วย งวดที่ผ่านมาเขาออก 626 หลักร้อยก็คือ 6หลักหน่วยก็คือ6ก็มาบวกกันได้ 2 ผมเลยบอกว่าต้องมี2 ไงต้องมี 2เท่านั้น
6 ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2 พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขหน้า3 ตัวครั้งที่ 2
ดูเลขหน้าครั้งที่2ครับ เลขท้าย เลขหน้า3ตัวครั้งที่2มาแล้วครับ เห็นชัดไหมครับนี่เห็นชัดไหมไม่มีใครดูกล้องให้ เห็นชัดไหมเห็นผมชัดไหมล่ะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2 เลขที่ออก
ไม่บังหน้าจอนะครับชี้ไปดูตรงนู้นเลยครับ
8 0 9 8 0 9 ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่ 2 เลขที่ออก
809 เดี๋ยวก็จะมีการจับรางวัลเลขท้าย
8 0 9
3ตัวอีก2ครั้งนะครับ เลขท้าย3 ตัวนะครับอีก 2 ครั้ง
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกไปครบแล้วนะคะ
ที่ออกมาแล้วก็คือเลขท้าย
ต่อไปค่ะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3 ตัว2 ครั้ง
3 ตัวหน้า 2 ครั้งเหมือนกันผ่านไปแล้วนะครับ 122 809ชมต่อนะครับ
เงินรางวัลรางวัลละ 4,000 บาท
เลขท้าย3ตัวครั้งที่1จะมีด้วยกัน2ครั้งด้วยกันนะครับ จับลำดับนะครับ เขาเรียกหลักผู้ที่จะจับลูกบอล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2
หลักที่2นะครับคือหลัก10นี่แหละ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3
เอาเขานับมาทางไหนเอาเขานับข้างหน้ามา1 2 3 4 5 6อ๋อ มี6ลูกบอลมี 6หลัก
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3หลักที่6ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่1
หลักที่ 2หลักที่ 3หลักที่ 6ครับ เลขท้าย3 ตัว
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย 3ตัวครั้งที่1
ครั้งที่1 ครับ มาลุ้นด้วยกันแล้วครับ FC ลุงป่องมงคลโคราช YouTube ช่องภาษาไทยนะครับลุงป่องมงคลโคราชนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ เราไม่มีมั่วเราไม่มีมโนเราของจริงเรามีหลักฐาน เพราะหวย สูตรคำนวณมีหนังสือทำมีคู่มือ พิสูจน์กันได้นะครับทุกเทปเลยครับเข้าไปดูได้ทุกเทปเลยลุงป่องมงคลนะครับช่องลุงป่องมงคล อย่าไปเป็นป๋องเป็นแป๋งเป็นอะไรไม่ใช่นะป่องไม่เอกนี่แหละครับ
รางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
ดูโปรไฟล์หน้าผมไว้แล้วกัน 5
5 5 9
5 9
5 5 9ฟังอีกครั้งนะคะ
เลขท้าย3 ตัวครั้งที่ 1 5 5 9
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1เลขที่ออก5 5 9
เดี๋ยวมาลุ้นกันแล้วกันนะครับ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
เลขท้าย 3 ตัวของรางวัลที่1เนี่ย
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
จะมี2 หรือไม่
ออกรางวัลเลขท้าย3 ตัวครั้งที่
แล้วก็จะมี5หรือไม่
2ครั้งสุดท้ายค่ะ
นะครับ ผมอยู่ต้นขั้วของภาคอีสานคือนครราชสีมา ลุงป่องมงคลโคราช
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 6
ลงไปทางด้านนู้นก็กาฬสินธุ์แล้วครับ5มาอย่างเดียวมาแรงด้วยครับรู้สึกจะ3ตัวให้175นะ เขาให้มาแล้วแหละครับ 15 51ไล่ไปเอาคู่กันแล้วแหละ17
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่1
71 75 57อะไรพวกนี้แหละ ประมาณนั้น3 ตัวมันสามารถที่จะ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
ควบกันได้
3 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 1ที่ 3 หลักที่
ของเขานะครับของเขาไม่ใช่ของผมนะผมต้อง 2อย่างเดียวเท่านั้น
6ออกรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่2
ถ้าไม่ 2แสดงว่าผิด โดนเขี่ยกระเด็นไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่ 2
เลขท้าย 3ตัวครั้งที่2เลขท้าย3ตัวครั้งที่2เปิดฝา ลูกบอลทึบแสงไว้ก่อนนะครับ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
9 4 7
9 4 7 9 4 7 ฟังอีกครั้งนะคะ
9 4 7มี 9ทั้ง 2อันเลยนะครับครั้งแรกก็ 5 5 9 ท้าย2
รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่
9 4 7ตอนนี้มาดูกันครับเลขท้าย 2 ตัวเลขท้าย2ตัวมีอะไรบ้างนะครับ
2 เลขที่ออก 9 4 7 รางวัลเลขท้าย 3ตัวออกไปครบแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวค่ะ1ครั้งเงินรางวัลรางวัลละ 2,000 บาท
ดูนะครับ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็จะได้ลุ้นแล้วครับมี2หรือไม่ หรือมี5หรือไม่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
เราจะไม่พูดถึงจากที่อื่นนะครับ เราพูดสองแหล่งใหญ่เนี่ยของผมเนี่ยหวยคำนวณ
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 3และหลักที่
นะครับ หวยคำนวณมันมีหนังสือทำมันมีคู่มือทำ
4ออกรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2 ตัว
เดี๋ยวเราค่อยมาเล่ากันแล้วกันให้เลขท้าย2 ตัวออกไปก่อนนะครับเพราะเขาจะจับรางวัลที่1ใช้เวลานาน
หลักหน่วยคือ นางสาววันนีวุฒิฤทธากุลนะคะนายอำเภอเมืองนนทบุรีค่ะและหลักสิบคือนายชุนณัฐเดชกังสกุลนะคะปลัดจังหวัดนนทบุรี พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
มาแล้วมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมาแล้ว คนให้เขาคะกันครับ ตามสูตร ที่กำหนดกันไว้ หมุนซ้ายกี่ครั้งหมุนขวากี่ครั้ง แล้วก็นิ่งเพื่อให้ลูกบอลลง เปิดให้ลูกบอลลง กำลัง เปิดฝาปิดทับ
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1เมษายน2567เลขที่ออก
90ครับ
9 0
โอ้โหมี9ทั้งนั้นเลยครับ
9 0 ฟังอีกครั้งนะคะ
3 ตัวท้าย 2ครั้ง
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่1เมษายน
ก็มี 9 2ครั้ง
2567เลขที่ออก
2 ตัวก็มี 90
9 0
9กับ0มาเนี่ย
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัว
ข้างบนน่าจะมี0 นะ
และรางวัลเลขท้าย 2ตัวนะคะออกไปครบแล้วค่ะ
อันนี้ผมพูดเองนะครับผมพูดเองนะครับ
ต่อไปนะคะจะทำการออกรางวัลที่1ค่ะ1ครั้งนะคะเงินรางวัลรางวัลละ 6 ล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี 2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ 100,000 บาทค่ะ
น่าจะติด 0 ได้ข้างบนนะ เป็น 720 ไหมล่ะ เป็นไปได้ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ของผมมันมาอย่างนี้ครับเรามาคุยกันเลยนะครับเพราะว่ากว่าจะจับลูกบอลอีก
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
ครับกว่าจะจับลูกบอลกันอีกกว่าจะเรียงลำดับของคนอีกเรามาคุยกันก่อน ของผมอะ บอกว่า อะไรก็ต้องมี 2นะครับ
ขณะนี้นะคะลูกบอลหมายเลขทั้ง6 หลักค่ะ
เราจะไม่เริ่มต้นกันเยอะ
ตกลงในที่รองรับเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใส
นะครับ มันก็จะมีตำราดูอย่างนี้แหละครับ
ไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการค่ะ
มันก็จะมาจากตรงนี้ก่อนอันดับแรกเรามาคุยกันก่อนนะครับก่อนที่หวยจะออกเราจะไม่คุยลับหลังหวยออก เนี่ย มันมีที่มาที่ไปอย่างนี้ครับลุงป่องมงคลโคราช มันปิวเนาะ ลุงป่องมงคลโคราช 3ตัวเข้าตัวเดียวนะครับ3 ตัวเข้าตัวเดียวเห็นไหมครับเห็นนะ
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้บริการจ่ายเงินรางวัล Right to Service สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล
3ตัวเข้าตัวเดียว
6 หลักแบบใบและแบบดิจิทัล
นะครับ ก็มี 7มี 4 มี 1นะครับมี 7มี 4มี 1เอามาตัวเดียวนะครับหนังสือหวยก็จะม
และสลากการกุศล เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์เว้นวันหยุดทำการและวันหยุดนักขัตฤกษ์
ี 2มี8 มี 9 เอามาตัวเดียวเหมือนกันนะครับอย่าเอาไปรวมกันนะครับอย่าเอาไปบวกรวมกันเอามาเรียงไว้ก่อนนะครับหาตัวมาเข้าให้ได้นะครับ
เวลา 7:30 น. ถึง 15 น. และปิด 5 ทุ่มครับ เมื่อได้ลูกบอลครบทั้ง 6 ลูกแล้วนะคะ
วิธีการมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
ท่านประธานกรรมการจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่า
เขาเรียกว่าหวยคำนวณหวยมีสูตรในการทำมีตำรามีหนังสือทำ
ซึ่งแยกไว้ต่างหากค่ะ
นะครับ แล้วก็นั้นนี้มันจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยนะครับ
และเจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ
ตรงนี้ด้วย เกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วย เกี่ยวข้องกับเลขประจำวันไงหวยออกวันจันทร์เนี่ยวันนี้วันจันทร์เนาะวันจันทร์มันก็จะมี4กับ7วันจันทร์ก็มี4กับ7 4กับ6โทษครับถอนคำพูดโทษครับ4กับ6 4กับ6 นะครับ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการค่ะ
มันจะเกี่ยวกับเลขประจำวันด้วยนะครับมี4กับ6 ทำไมมันถึงเกี่ยวกันล่ะก็
ซึ่งวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายสุธีทองแย้มค่ะ
โหราศาสตร์เลขประจำวันเขาจะเป็นตัวเลขนะครับเลขมันก็จะมี 7วันแต่ 1ถึง 7ไง
ผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีนะคะ จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละ1หลักนะคะ
นะครับประมาณนั้น นะครับ
ว่าจะให้กรรมการออกรางวัลในหลักใด
เราจะเกี่ยวข้องด้วยนะครับเราให้ดูตรงนี้
เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเรียงลำดับก่อนหลัง
ทีนี้เรามาดูกัน
และนำลูกบอลหมายเลขที่ได้นะคะไปไว้ในหลักของตนเองค่ะ
นะครับ วันที่เขาจะจับรางวัล ผมก็ทำได้อย่างนี้นะครับผมก็ทำมาได้อย่างนี้ เนี่ย มันมีกี่ตัวหลังวันนี้1 2 3 4 5 6 7
ท่านประธานกรรมการนะคะเสี่ยงหยิบขึ้นมาแล้วค่ะ
7 6 เท่าไหร่ 42
ได้หมายเลข2นะคะ
42บางงวดมันก็โชคดีไปมี 24ตัว 24หาง
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหมื่นค่ะ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ
วันนี้มี 42 หาง
นางสาวสุกัลยาเกิดนิมิตค่ะ
นะครับ
ผู้อำนวยการสำนักตรวจเงินแผ่นดินที่
7 บรรทัด ก็
22 นะคะ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับแรกค่ะ
42 หาง ผมบอกว่าซื้ออะไรต้องมี2งวดนี้นะครับผมบอกว่าซื้ออะไรต้องมี2งวดนี้ นะครับ เห็นเลข2ไหมครับหลัก2อ่ะเขาจะอยู่หลักหน่วยก็ช่างหลัก10ก็ช่างที่มีเลข2เขาเรียกว่าหลักผมเรียกว่าหลักแล้วกันผมเรียกว่าหลัก
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
ผมจะไม่เอาเหมือนใครไม่ก๊อปปี้ใคร
ได้หมายเลข 1นะคะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสนค่ะ
อันไหนมี 2 ก็คือหลัก2 นั่นแหละ
ผู้แทนสื่อมวลชนนะคะ
ถ้าไม่มี 2ผมบอกว่าผิด
นางสาวแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ
นะครับผมบอกว่าผิด
Miss Universe Thailand 2022 จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
มันก็จะมีอะไรบ้าง 2ในใกล้ๆก็เห็นกันอยู่แล้วมี6 หางเองนะครับมี6 หางเองนะครับ จะออกหรือไม่แค่นั้นเองรองลงมาก็จะเป็นหลัก4ที่ผมมา เขียนแถบเส้นสีส้มไปให้นะครับสีส้มไปให้นะครับสีส้ม นะครับไว้ให้นะครับรองลงมาเขาเรียกรองลงมาก็เป็นหลักสี่
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
นะครับ
ได้หมายเลข 6 กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ
แล้วก็มาหลัก 7 นะครับเลข 7จะอยู่หลักหน่วยก็ช่างหลัก10 ก็ช่างนะครับ
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พันตำรวจเอกภัคพงษ์บุญชนะ
มันจะอยู่หลัก 10แคปหน้าจอไว้ด้วยแคปหน้าจอไว้ด้วยเดี๋ยวหวยจะออกแล้วนะครับว่าแม่นหรือไม่แม่น
รองผู้บังคับการกองสรรพาวุธ สำนักงานส่งกำลังบำรุง
นะครับ ผมไม่ได้เผื่อไว้หรอกครับ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
ผมบอกว่าซื้ออะไรต้องมี2ไงผมเอา6บวก6ได้12ก็เป็น2หลัก2ไง เพราะว่าวิธีการของเขากับกติกา เขาเรียกว่าตำราแล้วกันคู่มือการทำหวย เอาหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยหลัก10ไม่เกี่ยวนะครับของหวยที่ออกงวดที่ผ่านมาคือ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
เขาออก626ใช่ไหมล่ะ
ได้หม มายเลข 3 กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันนะคะ
บวกกัน6บวก6 6 มาจากไหน6 มาจากหลักร้อยไง6 2 6แล้วก็หลักหน่วยก็เป็น6 ไง
นายชวนิชเดชนามสกุลค่ะปลัดจังหวัดนนทบุรี
นะครับก็บวกกันได้ 12ก็ต้องเอา2หลัก 2 มาแทงนะครับต้องเอาหลัก 2มาแทงจะผิดหรือไม่ล่ะแค่นั้นแหละ
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไป
จะมีไหมล่ะแค่นั้นเองนะครับ ผมก็ให้ตัวรองไว้แล้วนะครับมีหลัก4แล้วก็หลัก7นะครับมีอะไรบ้างล่ะ4อะไรบ้าง
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงขึ้นมา
เอาหลัก 2 มาอ่านให้เลยก็ได้นะครับมี2 7 2 8 2 9 2 0 2 3 2 4 นะครับ
ได้หมายเลข 4กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อยนะคะ
หลักสี่ก็จะมี 4 7 4 8 4 9 4 0 4 3 4 4มันมี 6หางเท่านั้นแหละครับ
นางสาววันเพ็ญวุฒิภากุล นายอำเภอเมืองนนทบุรี
แต่หลัก7จะมี 7หางนะครับ 0 7 1 7 3 7 4 7 2 7เนี่ยตรงกันเลย9
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
7 8 7นะครับ หวยเขาออก90นะครับ เลขล่าง90ถูกนะครับของผมลุงป่องมงคลถูกนะครับ90เห็นไหมครับตรงเป๊ะเลยครับ
และหมายเลขสุดท้ายนะคะ
มี 0990ด้วยกลับด้วยนะครับงวดนี้เดี๋ยวขออนุญาตวงกลมสีแดงๆให้นะครับท่านจะทราบนะครับผมไม่มั่วนะครับผมไม่มั่วนะครับ
ได้หมายเลข 5ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลัก ผู้แทนกระทรวงการคลัง
ผมกางไว้ตั้งแต่หวยยังไม่จับนะครับเนี่ย
นายภาคภูมิตันธนศรีกุล
ไม่ใช่มาเขียนเอาเองนะครับ
เลขานุการกรมสรรพสามิตค่ะ
90ถูกนะครับเลขล่างถูกไปแล้วนะครับข้างบนจะถูกไหมเดี๋ยวค่อยดู
จะเป็นผู้ให้ลูกบอลตกลงเป็น
นะครับถูกนะครับถูกนะครับ ถูกนะครับขออนุญาตวงกลมให้ ถือไว้แต่นานแล้วครับ หวยเลขล่างเขาออก90นะครับ
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านนะคะเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
นี่ 09 นี่มีตัวกลับด้วยนี่ครับ งวดนี้มีตัวกลับให้ด้วยนี่
ต่อไปค่ะเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน
ล่าง นะครับถูกนะครับถูกนะครับ
เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
ผมไม่ได้มั่วนะครับถูกนะครับ เราค่อยดูตัวบนนะครับ
ขณะนี้นะคะพร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
ของผมถูกนะครับถูกไปแล้วนะครับเลขล่างถูกไปแล้วนะครับ90นะครับ
รางวัลที่ 1 งวดวันที่1 เมษายน 2567 เลขที่ออก
ไม่ใช่มั่วนะครับไม่ใช่มานั่งเทียนเขียนนะ ถือไว้ตั้งนานแล้วครับดูในเทปด้วยดูในไลฟ์สดด้วย ไปดูในลุงป่องมงคลด้วยครับช่อง YouTube อ่ะ กระดาษแผ่นเดียวกันนี่แหละครับไม่มีว่าออกแล้วมาเขียนใหม่หรอกครับบางท่านคอมเมนต์มาผมก็ไม่ว่าหรอกผมก็ไม่โกรธหรอก
803 803 481ฟังอีกครั้งนะคะ
นะครับ จะไปเขียนไงได้รวดเร็วขนาดนั้น 42 ตัวมันไม่ใช่ครับ
รางวัลที่ 1งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 เลขที่ออก
มันมี90ด้วย 09 ด้วยนะครับบรรทัดแรกมี09ตัวกลับตัวกลับ
803481 โดยที่รางวัลที่ 1นะคะ
แสดงว่าบังคับให้กลับ อันนี้อยู่ตัวที่เท่าไหร่
มีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2 รางวัลค่ะเลขที่ถูกรางวัลคือ
บรรทัดที่ 6บรรทัดที่6นะครับหลัก 9หลัก9บรรทัดที่6หลัก9จะมี 2 หลัก2แถว
803480 803480 และ
นะครับจะมี2แถวมันมีกลับด้วยนะครับเห็นไหมครับ
803482 803482
ตัวแรก09แล้วบรรทัดที่6 90นะครับ90ที่เท่าไหร่อ่ะเวลาอ่านหนังสือก็จะอ่านมาที่ตัวที่4ครับตัวที่4 90นะครับ
แบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 เมษายน
ผมจะโชว์ไว้อย่างนี้แหละครับ
2567 นะออก
ไว้ผมถูกนะครับลุงป่องมงคลโคราชนะครับดูกันด้วยเฮกันด้วยนะครับดูกันด้วยเฮกันด้วย
ทีวีนะครับ
ไม่มั่วไม่มโนให้เห็นสดๆนะครับดูกันจริงๆจะ
รางวัลก็สามารถ
ไม่ใช่มานั่งเขียนพอออกแล้วก็เขียนใส่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ขออนุญาต จะทบทวนผลรางวัลให้คุณผู้ชมได้ทราบกัน
โปรดดูเทปผมด้วยนะครับดูเทปด้วยดูเทปไปตรงงวดด้วย
นะครับสำหรับรางวัลที่ 2 ก่อนเลยนะครับ
กระดาษแผ่นนี้แหละ
รางวัลที่ 2 มีการออกรางวัลด้วยกัน 5 ครั้งนะครับรางวัลที่
ใครจะมาแปลงใครจะมาตัดต่อไม่มีหรอกครับ
2 ครั้งที่ 1 ได้แก่
ถ่ายทอดไปตลอดจะไปตัดต่อเพื่ออะไร
907 492 907 492 รางวัลที่ 2 ครั้งที่ 2 ได้แก่
นี่ไลฟ์สดด้วยตัดต่อไม่ได้อ้าว 90มีไหมล่ะมีวงกลมสีแดงไว้แล้ววงกลมสีแดงไว้แล้ว
835
รอเลข3ตัวบนมี2หรือไม่หรือจะมี5หรือไม่
2รางวัลที่ 2 ครั้งที่
ไปดู
2 ได้แก่
นะครับ
067 061 067 061 รางวัลที่ 2 ครั้งที่
อ้าวออกไปแล้วด้วยไม่ได้ดู
4 ได้แก่ 538 699 538 699และรางวัลที่ 2
ออกไปแล้วครับไม่ได้ดูครับ เมื่อกี้
ครั้งที่ 5 ได้แก่
ออกว่าอะไร
007 558 007 558 ดังที่คุณผู้ชมได้ปรากฏบนหน้าจอนะครับ
หวยออกอะไรเฟิร์ ส
ส่วนรางวัลสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลที่ 1 รางวัลเลขท้าย 2 ตัว รางวัลเลขท้าย 3 ตัว และรางวัลเลขหน้า 3 ตัวดังต่อไปนี้นะครับ
ไม่ได้ดูก็จะพูด
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออก 2 ครั้ง
481
ครั้งที่ 1 ได้แก่ 1 2 2 1 2 2 รางวัลเลขหน้า
อ๋อ 481
3 ตัวครั้งที่ 2 ได้แก่ 809 809 นะครับ
481 ไม่มี2ไม่มี 5 ครับมี 4ครับมี 8 ครับ
และรางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 1 ได้แก่ 559 559 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวครั้งที่ 2 ได้แก่ 947 947 และรางวัลเลขท้าย
481 81มีไหม
2 ตัวได้แก่ 9090 ส่วนรางวัลที่
มี 18ออกกลับ
1 นะครับได้แก่ 803 481 803 481 โดยมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่ 1 2 รางวัลได้แก่ 803 480 803 480 และ 803 482 803 482
ไหนไหมล่ะผมบอกไว้แล้ว ถ้า2ไม่มา ตัวรองก็ต้องเป็น 4 4 จะอยู่หลัก 10กระช่างหลักหน่วยก็ช่าง
คุณผู้ชมฮะและตอนนี้ทันทีครับประธานกรรมการผู้ให้เกียรติออกรางวัลในครั้งนี้นะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีท่านสุธีทอง
นะครับ เขาจะออก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านครับได้พูดถึงเรื่องของความโปร่งใส
481นะครับ 481 มีนะครับของผมถูกนะครับผมถูกนะครับ
ที่
ถูกทั้งล่างทั้งบนเลยครับถูกทั้งล่างทั้งบน
เชิญผม
มี18นะครับมี18มันออก81นะครับมี18มันออก81นะครับ
ได้เห็นกระบวน
บรรทัดที่2ครับหลักหนึ่งครับบรรทัดที่2หลักหนึ่งครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับบรรทัดที่2หลักหนึ่งผมไม่ได้เมคนะครับเพิ่งได้เขียนเมื่อกี้นะครับ
นะครับ
เขียนไม่ใช่เขียนตัวถูกนะคือไปวงกลม
อุปกรณ์ทุกชิ้น
ว่าจะคุยหวยออกไปแล้วก็ไปวงกลมให้ดูมี18นะครับแต่หวยมันออก81เสียนหวยทั้งหลายเขาก็บอกว่า ลุงปองมงคลเอ้ย
โลหะ
จะออกกลับไม่กลับเขาก็ถูกกันทั้งนั้นแหละใครซื้อหวยเขาไปกลับอ้าวผมได้ผลประโยชน์ไปเพราะคำทำเองก็บอกว่าผิด
เป็นไป
เพราะมันออก81ไงผมมี18โอเคนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยของจริงๆของแท้ๆเข้าทั้งล่างทั้งบน4งวดติดกันแล้วครับไปตรวจเทปด้วย
ซึ่งก็มีกระบวนการ
ชื่อ มงคลลุงปองมงคลภาษาไทยนะครับ YouTube อ่ะ YouTube อ่ะ YouTube อ่ะช่อง YouTube อ่ะ
ขั้นตอน
ชื่อลุงปอง
ก็สามารถ
เว้นวรรคมงคลชื่อลุงปองมงคลนั่นแหละ
ถ่ายทอด
นะครับไปดูได้
ทุกคนรวม
4เทปแล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับเข้าทั้งล่างทั้งบน4งวดติดกันแล้วครับทำไมไม่ดังไม่ช่วยกันเฮล่ะไม่ช่วยกันแชร์ล่ะจะดังยังไงล่ะ
ได้เห็นถึง
นะครับเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยครับสวัสดีครับ
ใสนะฮะรับรองว่าผมดูเนี่ยนะครับรับรองว่าไม่